สวัสดีค่ะ YouTube นะคะพลอยนิสาแฟมิลี่รายงานตัวนะคะ สวัสดี FC น้องหลาทั่วโลกทั่วประเทศนำเด้อค่ะนะคะนางเว้าแวะๆอยู่แล้วนะคะมื้อนี้นางเว้านางคุยนะคะเพราะว่าเมื่อวานนี้นะคะเป็นจังไดกันแด่ค่ะนะคะ บัตรน้องหลาตอนนี้กับพันแปดกว่าแล้วนะคะเหลืออีกร้อยรู้สึกว่าร้อยกว่าใบนี่แหละนะคะครบสองพันนะคะเมื่อวานนี้ก็เห็นน้องหลาไล่ตุ๊ดน้องหลาบอกว่า อ่าผู้ใดนะคะฮูว่าบัตรน้องหลาได้เท่าไหร่น้องหลาบอกเขา FC บอกว่าได้พันแปดนะโอ้ยดีใจนะคะน้องหลาก็ดีใจ FC ก็ดีใจนะคะ ขอบคุณ FC ที่บ่ทิ้งบ่ปะน้องหลาเนาะนะคะ ตอนนี้ก็ยังจองบัตรจองเต็ปี้กันอยู่คือเก่าค่ะนะคะ ลุงเต้กับปาทาวรไล่สดอยู่นะคะแต่กี้พ้อยเขาเขาไปทักแล้วล่ะนะคะ FC ก็ยังหลายค่ะนะคะตัวกันจองบัตรจองปี้คือเก่าค่ะนะคะ FC นะคะ ตอนนี้นะคะวงการหมอลำนะคะก็กำลังดังเนาะนะคะกำลังดังนะคะแล้วก็อ่า บอร์ดนะคะบอร์ดผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็ออกมาเว้านะคะ ชัดเจนค่ะนะคะ ถูกต้องเลยนะคะ พี่พ้อยสอบค่ะนะคะเมื่อวานนี้อ่ารู้สึกว่าอ่า <laughs> ค่ะนะคะก็ขอเอ่ยชื่อเนาะนะคะ เพราะว่าวงนะคะที่น้องหลามีตือมีเสียงตอนนี้ก็เพราะว่าวงบอดโจนั่นแหละนะคะบอดโจเพิ่นก็ออกมาเว้าหลายอย่างเลยค่ะเมื่อวานนี้เรื่องยูทูบเบอร์สายนอกนะคะนั่นแหละนะคะชัดเจนเด้อค่ะนะคะพอยขออนุญาตเด้อค่ะนะคะพอยประเด็นนั้นพอยดีใจนะคะ ดีใจที่ว่าบอสโจเพิ่นเว้าคำนี้ออกมานะคะพอยต้องการให้บอสโจเว้าคำนี้ออกมาเลยนะคะได้ชัดเจนค่ะนะคะ ชัดเจนเลยนะคะพลอยชอบค่ะพลอยมักค่ะนะคะ สมัยก่อนพลอยก็ไปเบิ่งน้องอุ๋งอิงอยู่เนาะนะคะน้องอุ๋งอิงมาเล่นอยู่พัทยาพลอยก็ไปเบิ่งอยู่ทั้งสองครั้งค่ะนะคะพลอยก็ได้เห็นตัวจริงได้ถ่ายรูปก็น้องหลานะคะหลาอุ๋งอิงนะคะ แล้วก็นั่นละเห็นเห็นหมดเลยค่ะนะคะกลับไปเบิ่งมันอยู่ใกล้บ้านพลอยเนาะนะคะพลอยก็ไปทีนั้นเนาะก็ดีใจก็เพิ่นนะคะ ที่ว่าเพิ่นออกมาเว้าแบบนี้นะคะ เพิ่นออกมาเว้าแบบนี้นะคะยูทูบเบอร์หลาย ๆ ช่องช่องที่ว่าแบบว่า ฉันน่ะจังสันจังเสียนะภาวะค่ะนะคะอาจจะภาวะเนาะนะคะ หลาย ๆ ช่องเนาะหลาย ๆ ช่องที่คิดบ่ดีอะเนาะนะคะกับภาวะค่ะนะคะ เออนะคะ เราบางช่องนะคะที่ว่าไปจากน้องลานี่แหละนะคะ ก็จะเมื่อที่ไป ดีจังตินดีจังตีนะคะ เพิ่นบ่เอาค่ะนะคะ เพิ่นก็บอกเพิ่นประกาศชัดเจนแล้วนะคะยูทูบเบอร์หลายเออสายนอกเพิ่นบ่เอานะคะ แล้วที่นี่นะคะก็มีอยู่ช่องนึงหลายๆหลายๆช่องฉันที่ไปอยู่จังสันจังตีเขาที่ไปไปจังได้นะคะด่าน้องลาเปล่าเปล่าเปล่าอยู่แบบนั้นนะคะด่าน้องลาวิจารณ์น้องลาอยู่แบบนั้นเพิ่นก็เห็นค่ะนะคะ ที่ว่าเพิ่นเว้ามาแบบนี้เพิ่นก็เปรียบเปยน้ำเด้อค่ะนะคะ คนที่ด่าน้องลานะคะ คนที่ด่าน้องลาช่องที่ด่าน้องลาอยู่นะคะณตอนนี้นะคะสะดุ้งค่ะนะคะ ได้ยินได้ยินเสียงเพิ่นบอดเพิ่นเว้าขึ้นมานะคะก็คงจะสะดุ้งนั่นแหละนะคะ มาด่าน้องหลาเปล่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 าว่าน้องหลาหมิ่นประมาทน้องหลาแบบเสียให้เสียให้หายนะคะ แล้วที่ไปไปไปเที่ยววงเพิ่นน่ะคงยากแดนะคะนะคะ เพิ่นบ่เอาค่ะนะคะ ขนาดเอายูทูบเบอร์สายข้างในเพิ่นนะคะ เพิ่นก็มีอยู่หลายอยู่นะคะแล้วสายนอกที่เข้าไปโอ้ยากค่ะนะคะ แล้วตอนนี้ก็เลยเข้าบ่ได้ค่ะนะคะเพราะเพิ่นบ่ให้เข้าไป หันมาด่าน้องลาอีกบัดนี้นะคะ หาว่าน้องลาจังตันจังตีจังตันจังตีโอ้โหนะคะ เสียเสียค่าของเสียเสียซื่อของคุณเลยอะเสียค่าของคนเลยอะนะคะที่ว่าน้องลาแบบนั้นนะคะ แล้วเพิ่นก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่อยู่เนาะนะคะ เพิ่นก็เบิ่งนั่นตัวยูทูบเบอร์สายไหนนะคะยูทูบเบอร์มาจากไสมาจากไสนะคะเว้าจังใดจังใดคุณเขาเบิ่งหมดนะคะ เพิ่นบอกแล้วนะคะ ว่าเพิ่นเบิ่งอยู่นะคะ เพิ่นก็บ่ได้ไปเบิ่งของคนอื่นหรอกเขาก็เบิ่งของคนของเขาทุกช่องนะที่ว่าขึ้นมานะเบิ่งหมด เพราะนี่จ๋ายังเบิ่งเลยค่ะนะคะ ทุกช่องขึ้นมานะคะ ถ้าช่องไหนเว้าดีนะคะ เว้าดีพ้อยก็เบิ่งนะคะ ถ้าช่องไหนเว้าบ่ดีพ้อยก็ไปนะคะ เดี๋ยวนี้ทุกเอ่อยูทูบเบอร์ที่ว่าสายที่ว่าดาน้องหลาที่ว่าสายที่ดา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 ไปกันหมดแล้วค่ะนะคะ เป็นบ้าเป็นหลังกันไปหมดแล้วนะคะ เออนะคะ เราก็สายที่ดาตอนนี้สายที่ดาน้องหลาอยู่เขาก็บอก FC บอกว่าตอนนี้เขากำลังเป็นบ้าว่าสันดีนะคะ ตอนนี้เขากำลังเป็นบ้าอยู่นะคะ เขาเว้าอหย่างมาก็หัวรอหัว หวนมานะคะ แบบเอาสติคุมสติบ่ได้เลยนะพี่พ้อยเห็นแล้วนะคะ เพราะว่าบ้า เพราะว่าบ้า เพราะอหย่างวอไปดาคุณไปดาพญานาคคือกันนะคะ คุณก็นับถือพญานาค แล้วคุณก็ไปดาพญานาคคือกันนะคะดาน้องหลานะคะ เราที่นี่นะโอ้โหกรรมตามทันเลยอย่าอีกจักหน่อยคุณก็จะบ้านะคะ เขาบอกแล้วนะคะ FC บอกแล้วอย่าไปถือไปสาเขาสาปล่อยละปล่อยวางว่าแต่เด็กให้พวกโตเนี่ยปล่อยวางว่าแต่เด็ก อย่าไปว่าใครไปว่าเขานะคะ เดี๋ยวเขาก็เป็นบ้าของเขาเอง เขาว่าเขามีเนาะนะคะ ตอนนี้เขาก็ด้อยค่าของตัวเองแล้วเขาว่าจังสันเนาะนะคะ โอ้เขาด่าน้องลาแบบจังใดล่ะนะคะด่าน้องลาแบบเสียให้หายแบบทุกเสียให้หาย เขาจะเป็นอีหยังก็ตามแต่นะคะ คนคือกันนะคะ ผู้หญิงคือกันนะคะ เขาจะเป็นอีหยังก็ตามแต่นะคะ เราก็บ่ทิ้งค่ะนะคะ เราก็บ่ทิ้งน้องลา เราก็อยู่นำกันไปไปแบบนี้แหละนะคะ คนเราที่ไปห้ามกันอีหยังได้ใหญ่แล้วคนเราน่ะที่เฮ็ดอีหยังก็ได้นะคะมันไปห้ามกันได้บ่นะคะโตคุณเองคุณยังห้ามตัวเองคุณเองบ่ได้เลยนะคะ คุณก็มีประวัติคือกันนะคะ แต่ว่าคุณบ่เว้าถึงประวัติคุณนะคะ คุณเอามาเว้าแต่น้องลาเอามาโจมตีแต่น้องลานี่แหละนะคะ คือว่าขาตัวเองนะคะ คุณขาตัวเองชัดๆเลยนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่อยู่กับคุณที่นั่นกับคุณเขาเบิงคุณอยู่ค่ะตอนนี้นะคะ เขาก็เลยแบบว่าตื้อๆไว้ก่อนเฉยๆไว้ก่อนเขาว่าเอาแล้วนะคะ บอกแค่นี้แหละนะคะ ที่ไปไสก็บ่ได้แล้วนะคะอ่านะคะ ที่ไปไสก็บ่ได้แล้ว ไปด่าคนอื่นอยู่เขาก็ย่านไปไป ไปไปด่าอย่างล่ะ ไปด่านักร้องของเขาน่ะตัวต่อไปนะคะแต่ผิดใจอีหยังปุ๊บคุณก็ต้องไปด่านักร้องของเขา เขาก็เลยย่านนะคะ ก็บอกแค่นี้แหละนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ช่องนี้เนาะนะคะ ช่องบอดนี่เนาะนะคะ เพิ่นเว้ามานี่ก็ถูกต้องเพิ่นปกป้องไว้เลยนะคะ เขาบ่ให้ต้องการไปหาเขานะคะ เห็นเว้าอยู่จิไปจิไปจิไปไปได้ค่ะนะคะ ไปเชียร์แค่หนาเวทีซื้อบัตรเข้าไปนะคะซื้อบัตรซื้อหยังเข้าไปนะคะ เราเวลาเขาไล่โต๊ดอยู่นะคะโตก็ไปทายบ่ได้นะคะโตทายคลิปได้นะคะ เพราะว่าเขามีคนเบิ่งอยู่นะคะ ตอนนั้นพ่อนิสาเข้าไปคือกันนะคะ เข้าก็ไปเบิ่งอยู่ว่าไล่สดหรือว่าถ่ายคลิปนะคะ แต่ว่าพ่อยถ่ายคลิปค่ะนะคะพ่อยถ่ายคลิปพ่อยได้แต่ว่าพ่อยบ่ได้ไล่สดฮู้ว่าช่องหลักเขาเขามีเขาเขาไล่สดอยู่เนาะนะคะพ่อยก็บ่ไล่นะคะ แต่พ่อยก็ได้คลิปอยู่มามาถ่ายแบบมาเบิ่งอ่ะตอนนั้นพ่อยก็บ่ฮู้จักหมอลำเนาะก็เพิ่งมาฮู้จักองค์อิงนี่แหละนะคะ ตอนนั้นนะคะ แต่ตอนหลังนะคะพอน้องหลาเข้ามาพ่อยเขาหันไปเชียร์น้องหลาพ่อยก็อยู่กับน้องหลาคนเดียวเลยนะคะ เข้ามาบ้านบอดโจนั่นแหละนะคะเมื่อวานนี้เมื่อคืนนี้น้องหลาไล่โต๊ะน้องหลาก็ยังเว้าอยู่เด้อนะคะ ยังยกมือไหว้เด้อขอบคุณบอดโจนะที่ให้โอกาสตรงนี้ถ้าบ่ได้ไปออดิชั่นตรงนั้นก็บ่มี FC ฮู้จัก ตั้งแต่มื้อนั้นมานะคะน้องหลามี FC หลายเลยกระทั่งทุกมื้อนี้นะคะ เขาก็บ่ทิ้งบ่ปะน้องหลานะคะน้องหลาก็เว้าอยู่เนาะนะคะนี่ก็ขอบคุณนั่นแหละนะคะพอยเบิ่งมาตั้งแต่คลิปแรกตั้งแต่น้องเข้ามานางลงมอเตอร์ไซค์มาหนาละลานเลยนะคะตั้งแต่บุกเบาตุ๋ยนะคะนั่นแหละเบิ่งมาตลอดเลยก็เลยฮู้ว่าอีหยังเป็นอีหยังนะคะ แต่ว่าบอสเพิ่นก็เว้าดีๆค่ะนะคะยูทูบเบอร์หลายๆช่องที่ว่าที่เขามานะคะ มาหวังผลประโยชน์นะคะ แล้วก็จังใดนะเพิ่นเว้าถูกเป๊ะเลยค่ะนะคะ พี่พลอยตอบมากเลยพี่พลอยเข้าไปเบิ่งยูทูบคลิปเลยตอนนี้นะคะ เพิ่นเว้านะคะไอ้พวกที่ว่าจะเข้าไปหาผลประโยชน์ที่ที่ไปเกาะผลประโยชน์อีหยังนะคะสะดุ้งโยงโยงค่ะนะคะก็เลยถอยออกมา ถอยออกมาตอนนี้ก็เลยมาว่าน้องลาบัดนี้นะคะ ว่าไปหลายๆเด้อนะคะเขาเก็บข้อมูลไว้หมดแล้วนะคะ ว่าไปได้หลายโลดนะคะ เขาเก็บข้อมูลไว้แล้ว